จะเอาล้อรถพี่เสือไปกิ้งเล่นเหรอ
ได้เมื่อสามร้อยให้พี่เสือประกอบเอาเอง
อืมอ้าวนิกกี้ ว่ายังไง Good morning ว่ายังไงครับ อ่านิกกี้ เมื่อคืนเห็นพี่โอลงคลิปนะฮะ ดีใจกระโดดโลดเต้นยงเยงยงเยงยงเยงนะฮะ เห็นพี่โอมาเนาะนะครับเพราะเขาก็สนิทแล้วก็ผูกพันกับพี่โอนะฮะ
ไม่เอาคันนี้ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบ นิกกี้ไม่ชอบใจแล้วคันนี้
นิกกี้อยากนั่งหรือเปล่าล่ะหืม ไปแล้วนะฮะ ดูตูดดูตูดอือหือ อ่ะไปดูบรรยากาศนะครับ แถวโรงครัวสักหน่อยนะฮะเพื่อนๆก็ทำอะไรกันบ้างเนาะ ขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ที่ดูใน อี พี หนึ่งอย่าลืมกระโดดไป อี พี สองด้วยนะครับสำหรับท่านที่ดูไลฟ์สดนะครับ ดูคุณชายนะฮะปีนขึ้นโต๊ะอีกแล้วคุณชาย โอ้โหคุณชาย เฮ้ยตัดผมใหม่เหรอ ตัดที่ไหนโอ้
นะ
ตัดผมที่ไหน
ที่ร้าน
ที่ไหนล่ะ
อยู่มุกดาหารครับ
โอ้โห สงสัยต้องเป็นร้านที่อยู่ตรงบกสแน่เลยอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้ร้านเพื่อนผม
เอาเหรอ
ร้านอยู่มุก
เหงาอะไรนิกกี้ฮะเหงาอะไร
แล้วมาถึงแต่เช้าเลยเหรอ
มาหกโมงเช้าวันนี้
นี่ค่ะแอดเสือก็มาไลฟ์แต่เช้าเลยนะคะคุณแววตาสวัสดี
ว่ายังไง ฮะ เหงาอะไร
เฮ้ยนิกกี้
ค่ะลูกเฟื่อง
หางเจ้าเข้าแก้วกาแฟค่อยเบิดแล้วเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
สวัสดีนะคะหัวใจ
เรียบร้อย
คุณแม่แววตา
หาอีกหาอีกนิกกี้
กาแฟทีพี
ของพี่
มิกซ์ หางนิกกี้
หานิกกี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
หานิกกี้ไปเดิน
สวัสดี
กาแฟทีพีมิกหางนิกกี้ไปเรียบร้อยแล้ว
คุณมาลัยสวัสดี คุณบรรจงสวัสดีค่ะ คุณวังสวัสดีนะคะ
นิกกี้หนาวไหมวันนี้อากาศเย็นนะ เอฟ ซีนะอุณหภูมิเช้านี้ยี่สิบห้าองศานะครับผม
คุณแม่ส้มหมูสวัสดีค่ะคุณราตรีสวัสดีนะคะ คุณพนาวัฒน์สวัสดีค่ะคุณมาลัยสวัสดีนะคะ
อย่างหนาวอ่ะเมื่อคืน
สวัสดีค่ะคุณพักออนสวัสดีค่ะคุณแม่ส้มเฟื่องสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนหนาวใช่ไหม เห็นไหมบอกแล้วพี่เสือ
คุณบีบีบีเอ็นเอ็นสวัสดีค่ะเฟื่องดูโฆษณาให้จนจบจ้าขอบคุณค่ะ
เช็คอุณหภูมิแล้วนะเช้านี้มันหนาวนะทุกคนแปลว่าเมื่อคืนก็ต้องหนาวเนาะ ดีดูดีดี ดี
พี่กนพรสวัสดีนะคะหัวใจพลังบวกคุณย่านางสวัสดีค่ะหัวใจพลังบวก
ดีดูดีดีดี ดีดูดีดี ดี ดีดูดีดูดี
คุณมอมชมโฆษณาให้
ดี ดีดูดี ดีดี
ให้แล้วมันจ้า
เมื่อวานเล่นน้ำตั้งเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย
ท่านชอบมอมเนาะ ก็
เป็นยังไงสะใจเลยใช่ไหม
ไทยด้วยนะคะ พี่กนพร
อยากให้พี่ๆเขาได้คลิป
นะคะ
ทีนี้ก็เลยเล่นน้ำยา
จ้าขอบคุณค่ะ
วเหยียด หืม
นี่นะคะ
เล่นเยอะมันก็ไม่สบายเอาได้นะ
จริงๆเฟื่องก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ
รู้เปล่า
เอฟ ซี ขอให้เฟื่องแบบ
หืม
สิ่ ที่คาดหวังที่สุดนะคะในการทำยูทูบ
พี่โอกลับมาเมื่อคืนเป็นไงกระโดดเลยเหรอหืม
คือรายได้จากยูทูบนะคะ
กระโดดใส่เลยยิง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 ดีใจดีใจ
นอกนั้นเฟื่องไม่ได้คาดหวัง ถ้าพูดกันตรงๆนะคะเฟื่องคือในความตั้งใจของเฟื่องคือมาทำ YouTube
คิดถึงแม่ครัว
เพราะฉะนั้นเฟื่องก็อยากมีรายได้จาก YouTube มากกว่าสิ่งอื่น
หืม อยากไปใช้ชีวิตเป็นคุณชายไหม ไม่อยากอยู่ที่นี่
อยากให้ช่องของเราเติบโตอยากให้ช่องของเรา
อยู่กับแม่ครัวนั่นอยู่คนเดียวนะ ไม่มีเพื่อนเล่น
มั่นคงและอยากให้ช่องของเราแบบอยู่ได้นานๆเหมือนช่องพี่ๆนะคะที่เราได้
แต่อยู่ที่นี่มีเพื่อนเล่นเยอะนะเป็นผู้นำจ่าฝูง
เป็นจ่าฝูงโดยปริยาย
เห็นตัวอย่างนะคะเนาะ เฟื่องอยากจะไปในแนวนั้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอย่างอื่นนะคะไม่ได้คาดหวังนะคะไม่ไม่เคยอยู่ใน
คิดอะไรอยู่มองอะไรอ๋อ
ในใจนะคะ
มองทางนู้นเหรอ
ไม่เคยคิดอยู่ในใจว่าเราต้องอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา
มองหาเพื่อน
นะคะ
<laughs>
มันคือคืออันนั้นมัน
เห็นทางนู้นเขามีกันหลายตัวนะฮะ
เรียกว่าอะไรล่ะ
อยู่กับกัปตันนะตอนนั้นนะไอยตอนนี้นะฮะ นู่นหนึ่งสองสามสี่นะครับ
ผลพลอยได้
เลยวิ่งไปหาอย่างรวดเร็วนะฮะ <laughs> ดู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 
สิ่งที่มัน มัน นะคะมันได้มาช่วย
ทางนู้นเขาอยู่กันหลายตัวนะฮะ
นะคะ
ตัวเองก็เหงานะสินะครับ อยากมีเพื่อนเล่นด้วยนะฮะ
ที่สุดก็คือ
แต่บางทีก็ต้อง บางครั้งก็ต้องสงวนท่าทีเนาะนะ เพราะว่าตัวเองเป็นผู้นำจ่าฝูงนะครับ <laughs> โอ้ย
มีรายได้ที่มั่นคงของ
เติมน้ำ
ขออยากสบายใจนะคะเราไม่ต้องไป
นะฮะ
อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะขออนุญาต
ใครอยากจะ
ไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ
เป็นสำหรับเพื่อนนะคะ
ขอบคุณทุกไลค์นะครับนะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
เรื่องที่
ขออนุญาตไปรดน้ำต้นไม้
ไม่เหมือนกันนะคะเราเป็นแม่ครัวนะคะฉะนั้นก็มันเลยเราต้องการนะคะ
ตรงนี้มันกัดพ่อไว้
ต้องการ รายได้
กันแล้ว
ที่อยากจะช่วยเหลือแม่
โอ้โห
น้อย
โอ้โห
กัน กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆพอแล้วพอแล้ว
แม่ครัวอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพ่อไปทำงานก่อน
มันเป็นสิ่งที่ว่าเออเราเห็นอะไรเราก็ช่วยกันทำนะคะ เราเรามาเราอยากจะช่วยกันทำอะไรเราก็ ทำนะคะเราไม่ได้คาดหวังว่าฉันอยากจะมาอยู่ครัวนะฉันอยากจะมาทำหน้าที่โน่นหน้าที่นี่นะไม่ใช่นะคะ เนาะหน้าที่ของเราคือการทำ YouTube ในช่องของเราให้เติบโตนะคะเนาะแล้วก็ เห็นแม่ครัวตรงนี้นะคะมันเป็นการที่แบบว่า เออเราเห็นเพื่อนเข้าไปทำเราเห็นเขาทำอาหารเราก็เข้าไปช่วยทำนะคะตรงนี้คือคือ ความตั้งใจของเพื่อนเลยนะคะไม่ได้คิดว่าเอออยากจะมาอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะเนาะมันนอกประเด็นนะคะนอกประเด็นนอกประเด็นความต้องการของเราความรู้สึกนึกคิดของเราที่เรามาทำ YouTube นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเฟื่องนะคะ เอฟ ซี เนาะ คุณคนองสวัสดีนะคะคุณจอยสรินสวัสดีค่ะคุณย่านางสวัสดีค่ะคุณพรหมศรีสวัสดีค่ะพี่กนกรสวัสดีค่ะคุณเรศมีน้อยสวัสดีค่ะแอปส้มสวัสดีค่ะคุณจันทนา ค่ะ คุณสวัสดิ์นะคะสวัสดีนะคะคุณจันทนาสวัสดีค่ะ
น่าจะแบ่งคนละอัน ห้าแพ็คเนาะ
คุณย่านางก็เจอเป็นกำลังใจให้
นี่ตอนนั้นจ้องมาไปรถ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คันเดียวเนี่ย รถของผมเนี่ยคันเดียวเนี่ย
โมดาลอยบทัดจอยเป็นมันเธอโอยเป็นมันอามบานโอย
ใช่คันอื่นก็ไม่ไม่ทำกัน
นี่นะคะก็เนาะเพราะฉะนั้นก็นี่คือความต้องการของเฟื่องนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าของผมทำไมพังบ่อย ดูรอยเชื่อมผมเชื่อมจนไม่มีที่จะเชื่อมแล้ว
อันนี้แอดเสือนะคะแอดเสือ
มือกลอกจะพองมือเคยนะ
มา มาแต่เช้านะคะแอดเสือก็
ดามหมดเลยนี่ก็เชื่อมเมื่อวานนี่
มาตักน้ำรดต้นไม้นะคะ
เชื่อมเมื่อวาน
ก็ เอฟ ซี นะคะก็แอดเสือก็ช่วยลุงได้ในเรื่องบางเรื่องเพราะว่า แอดเสือก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนแข็งแรงเท่าไหร่นะคะก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะคะ เนาะก็เราก็มาช่วยกันแบบนี้แหละ เอฟ ซี เพราะว่าอย่างแอดเสือเองก็ มาก็ไม่ได้คิดว่าเออ จะมาทำตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้นะคะมีอะไรเราช่วยหยิบช่วยจับได้เราก็ทำนะคะเนาะเราก็ทำเดี๋ยวเฟื่องอ่าไปเอาขาตั้งกล้องก่อนนะเพราะว่าขาตั้งกล้องตัวนี้เฟื่องจะถือมาแค่
โอ้หนาวหนาวหนาว
จะเอามาแค่เฉพาะที่ว่าเฟื่องขึ้นรถมานะคะเนาะ
เพราะว่าถ้าเราขี่แล้วมันจะเพิ่มน้ำหนัก
ตามไม่ทัน สามช่ามาแล้วครับ เอฟ ซี ผมซื้อกล้องให้พี่นายอยู่นะครับ เอฟ ซี
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับผมนะฮะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะฮะ ที พี Coffee ที พี Coffee นะฮะกาแฟ ที พี กาแฟที่หอม ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหกนะฮะ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหกนะครับกาแฟที่พีที่พีคอฟฟี่นะฮะ ขอบคุณสำหรับการช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้กับเสือพาไปนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องมาอีกแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ต่อเนาะนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะลงไลฟ์แล้วนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าตอนเช้านะข้อตกลงของเราคือไลฟ์ไม่เกินเจ็ดโมงเนาะนะอีกห้านาทีเนาะนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปให้ด้วยนะครับผมนะฮะเมื่อวานนี้มีทั้งหมดสิบสี่คลิปนะครับ ท่านใดยังไม่ดูคลิปก็ดูคลิปให้ด้วยนะเมื่อวานนี้สิบสี่ดูให้สักคนละสี่คลิปก็ได้นะฮะ รู้สึกทำไมมาดไอ้ไม่ใช่พูดผิดไอ้เนี่ย กระบวยเนี่ยมันออกแบบมาให้พี่เสือโดยเฉพาะ <laughs> รู้สึกแปลกๆนะ รดน้ำไปรดน้ำมารู้สึกเอ๊ะ มันมันเข้ากับมือเราพอดีนะฮะ ทั้งน้ำหนักนะครับแต่จะให้แม่แม่ป้าป้าไปไปไป ไปตักพี่เสือว่าหนักมากเลยนะฮะไม้ไม้แผ่นเนี้ย เนาะนะครับ นะแล้วก็ความสูงความยาวนะความเหมาะมือนะครับ ทุกอย่างมันทำไมมันลงตัวกับพี่เสือไม่รู้นะ อย่าบอกนะว่าพี่อุ้มนะตั้งใจทำมาให้พี่เสือรดน้ำต้นไม้ นะมันพอดีมันเหมาะเจาะเกินไปยังไงก็ไม่รู้นะฮะรู้สึกแปลกๆนะ โอ้ย อ่ะแดดมาแล้วทุกคนนะฮะแปลว่าวันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะ ถ้าแดดขนาดนี้นะฮะเห็นไหมครับทุกคน นะถ้าแดดจะแรงขนาดนี้นะฮะ นะฝนคงไม่ตกหรอกเนาะนะฮะ โอ้แดดแรงมากเลยนะครับ โอ้วิวสวยนะฮะเห็นไหมครับเสน่ห์ของทุ่งนาลุงพลป๊อด นั่นมันเป็นวิวหลักล้านเลยนะเนี่ยนะฮะ ขนาดที่นี่ไม่มีภูเขา ไม่มีทะเลหมอกใช่ไหมครับนะฮะแต่ก็ยังเห็นความสวยงามนะที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ โอ้งดงามจริงๆนะฮะวิวหลักล้านเหมือนกันนะเนี่ย นิกกี้เดี๋ยวตกน้ำนะทุกคนดูนิกกี้ นิกกี้มันไปหาอะไรไม่รู้นะครับ เกือบจะตกน้ำแล้ว อ้าว จะตกน้ำแล้วไหมล่ะ ระวังตกน้ำนะ มันหนาวนะ มันยังเช้าอยู่นะ หาอะไรครับ อ้าว นิกกี้หาอะไรนะฮะ พี่เสือ อ่า เอาไม้ที่อยู่ในน้ำออกให้คุณนิกกี้หน่อยได้ไหม ไม้ที่อยู่ในน้ำ ไม้ที่อยู่ในน้ำ ไม้อะไรเนาะ ไม้อะไรนะ <laughs> ขออภัยนะครับ พี่เสือนึกไม่ออกนะฮะ ไม้อะไรนะครับ นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะฮะ ท่านที่ดูโฆษณาให้นะครับ ก็อย่าลืมเนาะนะฮะ ในไลฟ์สดหรือว่าคลิปเนาะนะฮะ ดูคลิปให้สามนาทีแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม โอ้ นี่นะฮะ บรรยากาศยามเช้างดงามมากเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะไปมีถ้ามีโอกาสเข้าไปผ่านไปที่ร้านดอกไม้ต้นไม้นะ จะมาซื้อซื้อจะซื้อมาปลูกเพิ่มเองเลยเนาะนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ นะครับ คือตอนนี้มันยังไม่มีดอกไม้นะครับ มันมีแต่ลักษณะของไม้ใบกับไม้ยืนต้นนะฮะ นะถ้าวันไหนผ่านไปผ่านมานะแถวร้านต้นไม้นะจะซื้อมาปลูกอีกสักสักยี่สิบต้นเนาะนะครับ เอาที่ต้นไม่แพงมาก ต้นละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับ เนาะนะครับ ก็เอาเงินมาจากไหนนะก็เป็นเงินที่ เอฟ ซี ให้มาจากค่าโฆษณานี่แหละนะครับ เอฟ ซี ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่เสือทุกทุกครั้งก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมนะครับ ที่จะช่วยกันเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญนะฮะร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ นะสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์นะฮะเล็กๆน้อยๆร่วมกันเสมอนะฮะในฐานะทั้ง นะครับ เสือพาไปเองแล้วก็ YouTube ช่องอื่นๆเนาะนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะฮะ ที่มาดูคลิปนะดูโฆษณาติดตามให้เรานะครับผมนะครับ อ่ะนะฮะนี่คือบรรยากาศเช้าวันนี้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ นะตอนนี้นะฮะเจ็ดโมงแล้วนะฮะขออนุญาต นะฮะลงไลฟ์ก่อนนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการช่วยดูคลิปนะครับ